เสียงเคาะกระจกเบาๆ ทำให้วินสะดุ้งตื่นพลางสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ เขาลืมตาขึ้นอย่างงัวเงีย ก่อนจะเห็นใบหน้าพ่ออยู่เหนือแสงไฟหน้ารถที่ส่องผ่านกระจกบานหน้า วิน ตื่นก่อนลูก พ่อพูดเสียงเหนื่อยๆ เหลือส่งไส้กรอกอีกสองร้าน เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ตาของวินยังพงาบเหมือนอยากปิดลงอีกครั้ง แต่พอเขาหันมองท้องฟ้านอกหน้าต่าง ก็เห็นความมืดที่เข้มผิดปกติ มันไม่ใช่ความมืดเฉยๆ แต่เป็นความมืดที่หนาแน่นจนเหมือนหมอกควันสีดำคอยกดทับอากาศอยู่ มืดจังพ่อ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ทุ่มกว่าๆ พ่อตอบสั้นๆ พลางสตาร์ทรถต่อ แต่คืนนี้มืดไม่เหมือนปกติเลยนะ ก็นี่มัน คืนวันโกน วินพึมพำออกมาโดยไม่ตั้งใจ พ่อเหลือบตามามองแวบหนึ่ง ก่อนจะหัวเราะแห้งๆ <laughs> เออ วันปล่อยผีน่ะนะ เขาเล่าว่าคืนก่อนวันพระ ผีมันจะออกเดินกันให้ว่อน ลมเย็นที่พัดลอดกระจกรถทำให้วินต้องกอดตัวเองเบาๆ เขาไม่ใช่คนกลัวผีนัก แต่เนื้อหาที่พ่อพูดบวกกับความมืดรอบตัว มันทำให้จิตใจเขาเริ่มอ่อนไหวขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ถนนดินลูกรังข้างหน้ามีหลุมมีบ่อมากมาย ทุกครั้งที่รถส่ายไปมาตามพื้นขรุขระ เสียงวัตถุในรถก็สั่นกระทบกันดังแกรกแกรกสลับกับเสียงล้อขูดกับก้อนกรวด ทางยาวจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นทางลัดที่ไม่มีใครอยากใช้ในเวลากลางคืน เพราะไม่มีบ้าน ไม่มีไฟถนน ไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์ มันมืดและเปลี่ยว จนเหมือนกำลังเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ พ่อ วันนี้ส่งเยอะจัง วินบ่นงึมงำ ก็ลูกค้าสั่งเยอะก็ดีแล้ว จะได้มีเงินเก็บ พ่อพูดพลางเอามือเปิดไฟสูง เดี๋ยวออกพ้นดงไผ่นี่ไปหน่อยนึงก็ถึงแล้ว วินมองไปข้างทาง เห็นแต่ลำต้นไม้ที่โน้มเข้าหาถนนเหมือนแขนของเงาดำที่ยาวผิดรูป รากและใบไม้สั่นไหวจากลมเย็นที่พัดวนไปมาอย่างไร้ทิศทาง ยิ่งรถแล่นเข้าไปในความเปลี่ยว ความรู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังมองเขาจากมุมมืดก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ทั้งที่ไม่มีรถ ไม่มีบ้าน ไม่มีมนุษย์สักคน จนกระทั่ง แสงไฟหน้ารถสาดไปยังบางสิ่งที่อยู่ไกลออกไปบนถนน วินยื่นหน้าไปมอง พ่อ นั่นเหมือนมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า อืม อย่างน้อยก็ไม่เหงา มีเพื่อนร่วมทางแล้ว ทว่า หลายวินาทีต่อมา วินเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ถูกต้อง มอเตอร์ไซคันนั้นขับไปด้วยความเร็วคงที่ ไฟท้ายสีแดงสลัวกระพริบเป็นจังหวะ แต่รูปทรงของคนซ้อนท้ายนั้นดูแปลก แปลกมาก แปลกมากๆ พ่อ คนซ้อนท้ายเขานั่งยังไงอะวินถามเสียงสั่น พ่อเพ่งสายตาเม้มปากแน่น ต่อให้เป็นคนไม่กลัวอะไรแค่ไหน ก็คงสังเกตได้เหมือนกันว่า คนซ้อนท้ายกำลังนั่งหันหลังชนคนขับ ใช่ เขานั่งแบบหันหน้าไปทางรถของพวกเขา เหมือนกำลังจ้องรถของพวกเขาโดยตรง หรือเขาจะทะเลาะกัน พ่อพยายามหาเหตุผล แต่เหตุผลแบบนั้นใช้ไม่ได้เลย เพราะคนซ้อนท้ายนั่งนิ่ง นั่งนิ่งมาก นิ่งเหมือนตุ๊กตาที่ถูกยัดใส่ไว้บนเบาะ วินเริ่มขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงสันหลัง พ่อ ผมว่าไม่ใช่คนปกติแล้ว รถของพ่อค่อยๆไล่ตามเข้าไปทีละน้อย เพราะถนนแคบและเป็นหลุมเป็นบ่อ พ่อไม่กล้าแซงทันที แต่ชะลอให้พอดีระยะห่าง ทว่า เมื่อรถของพวกเขาเข้าใกล้มากขึ้น เงาของหัวคนซ้อนท้าย ที่ตอนแรกก้มลงเล็กน้อย ค่อยๆเงยขึ้นช้าๆ ตาโบโบ ขาวโพลน ไม่มีแก้วตา และกำลังมองตรงมาที่วิน อย่างกับรู้ว่าเขากำลังมองอยู่ วินตัวแข็งทื่อ เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ หัวใจเต้นหนักจนเจ็บหน้าอก พ่อ มันมองผม มันมองผมตรงๆเลย เดี๋ยวพ่อแซงมันละกัน พ่อจับพวงมาลัยแน่น แต่ก่อนที่พ่อจะบังคับพวงมาลัย รถมอเตอร์ไซค์ก็ส่ายเล็กน้อย เหมือนคนขับเมา แต่ส่ายยังผิดจังหวะมาก เลี้ยวซ้ายขวาซ้ายขวารวดเร็วเหมือนภาพกระตุก แล้ว ผ้าขาวม้าสีแดงที่พันคอคนซ้อนท้ายก็เริ่มปลิวแรงขึ้น แรงจนแปลก แรงจนดูเหมือนกำลังถูกดึงจากด้านในร่าง แสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นว่า มันไม่ใช่ผ้าขาวม้า แต่มันคือลิ้นสีแดงคล้ำ ยาวเกือบถึงหน้าอกกำลังตวัดไปมาเหมือนงูที่กำลังขู่เหยื่อ วินอ้าปากค้างจนพูดไม่ออก พ่อเองก็ตกใจจนรถสั่นน้อยๆ และนั่น มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น
พ่อถอนหายใจแรงเหมือนพยายามสะกดความกลัว ก่อนจะลดไฟหน้ารถลงนิดนึงเพื่อมองให้ชัดขึ้น เขากระพริบตาถี่ๆ เหมือนไม่เชื่อสายตาตัวเอง และทันใดนั้น วินเผลอร้องขึ้นเบาๆ พ่อ หัว มันหันผิดทาง ใช่ มันผิดทางจริงๆ คนซ้อนท้ายบนมอเตอร์ไซคันนั้น นั่งซ้อนอยู่บนเบาะหลัง แต่ร่างกลับหันหน้าไปทางด้านหลังรถ หันมาทางรถของพวกเขาตรงๆ เหมือนกำลังนั่งมองพวกเขาอยู่ตั้งแต่แรก ไม่ใช่แค่หันหลังให้นักขับ แต่โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยเหมือนจะยื่นหน้าเข้ามาให้เห็นชัดๆ ทั้งที่มอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งบนถนนขรุขระ พ่อเริ่มชะลอรถลงแบบอัตโนมัติ เหมือนสัญชาตญาณกำลังเตือนว่า อย่าเข้าใกล้ แต่ความอยากรู้ของมนุษย์ มันห้ามไม่ค่อยได้ พ่อบ่นเบาๆ เขานั่งท่าแบบนี้ได้ยังไงวะ คอไม่หักเหรอ แต่ประโยคถัดมาในหัววินคือ หรือว่าคนนั่งไม่ใช่คนแล้ว ทันใดนั้นเอง คนซ้อนท้าย ยกมือขึ้นช้าๆ ท่าทางเหมือนจะชี้มาที่รถของวิน นิ้วมือเรียวซีดเหมือนกระดูก ยาวผิดรูป ขยับงองอเหมือนแมงมุมกำลังยื่นขาออกมา วินรีบขดตัวชิดเบาะ พ่อ มันเห็นเรา คนซ้อนท้ายยกคางขึ้น เผยให้เห็นดวงตาคู่หนึ่ง แดงก่ำ แดงเหมือนมีเลือดคั่งอยู่ข้างใน แล้วมันยิ้ม ยิ้มกว้างจนมุมปากดึงไปจนถึงข้างแก้ม รอยยิ้มที่ไม่มีความเป็นมนุษย์เหลืออยู่เลยสักนิด ก่อนที่พ่อจะได้ถามอะไร เสียงปึกปึกปึกดังขึ้น มอเตอร์ไซคันที่สองโผล่ออกมาจากเงาต้นไม้ และกำลังขับอยู่คู่กัน เพียงแต่คันที่สอง คนซ้อนท้ายก็หันหน้าไปทางพวกเขาเหมือนกัน หันหลังชนกับคนขับ ทั้งคู่ในท่าเดียวกันเป๊ะ พ่อสบถออกมาเสียงสั่น เชี่ย เป็นฝาแฝดกันเหรอ แต่เขารู้และวินรู้ดีว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่คน เพราะเสี้ยววินาทีต่อมา คนซ้อนท้ายทั้งสองคัน เริ่มยกหัวขึ้นพร้อมกันช้าๆ แล้วผ้าสีแดงที่วินเห็นตอนแรก ปรากฏให้เห็นชัดขึ้น แต่มันไม่ใช่ผ้า มันคือลิ้น ลิ้นสีดำคล้ำ ยาวและเหนียว ลากตามลมอยู่ด้านหลังร่าง เมื่อรถกระแทกหลุม ลิ้นยาวๆนั่นสะบัดไปมาราวกับแส้ เสียงเพี้ยดังเบาๆในอากาศ เหมือนกำลังหวดบางสิ่งที่มองไม่เห็น วินตัวแข็งทื่อ พ่อ มัน มันไม่ใช่คนแน่ๆ พ่อพูดไม่ออก ได้แต่เหยียบคันเร่งเพิ่ม แต่ความเร็วของมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันกลับเท่าเดิม เร่งเท่าไหร่ ระยะก็ไม่เพิ่ม เหมือนพวกมันตั้งใจจะตามให้ทันเสมอ
เสียงหัวเราะแห้งๆ ดังแทรกสายลม เหมือนคนป่วยไอเลือดค้างคาในลำคอ เสียงนั้นลอยเข้ามาในห้องโดยสารของรถอย่างชัดเจน แฮ่ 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 หัวใจวินเต้นแรงจนหน้าอกจะระเบิด เขาเอามือปิดหู แต่เสียงยังลอดเข้ามา เหมือนดังมาจากเบาะหลังของรถ วินเหลือบมองกระจกหลังด้วยมือสั่นเถวัย และเขาเห็นว่า คนซ้อนท้ายคันหนึ่งกำลังเอียงหัวไปทางรถของพวกเขา เอียงจนคอเกือบขาด เอียงแบบที่ร่างมนุษย์ธรรมดาไม่มีวันทำได้ หัวนั้นเอียงเข้าใกล้ เข้าใกล้อีก เหมือนอยากชะโงกมาส่องหน้าเขาให้เห็นชัดๆ วินร้องออกมา พ่อ เร็วขึ้นอีก พ่อเหยียบคันเร่งจนมิด จนรถแทบจะเหินจากพื้นถนน แต่มอเตอร์ไซค์ทั้งสองคัน กลับยังคอยตามหลังมาไม่ห่างสักเมตรเดียว ความเร็วมากน้อยไม่สำคัญ พวกมันตามมาติดแบบไม่ยอมหลุด ราวกับ พวกมันเกาะมากับเงา ไม่ใช่ถนน ขณะที่พวกมันขับคู่กันแบบหันซ้อนท้ายผิดท่า เบาะหลังของคนซ้อนท้ายตัวหนึ่ง เริ่มลอยขึ้นจากตัวรถเล็กน้อย เหมือนร่างมันไม่หนัก เหมือนเป็นผ้าหรือเงาบางอย่างมากกว่าเป็นคนจริง และตอนนั้นเอง ดวงตาทั้งสองคู่ หันมามองวินพร้อมกันอีกครั้ง มองแรง มองตรง มองเหมือนอยากลากเขาออกจากรถ วินปิดตาแน่น แต่เสียงหัวเราะยังดังอยู่ แฮ่ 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 พ่อกัดฟัน ใจเย็นนะวิน ใกล้หมู่บ้านแล้ว อดทนอีกนิดเดียว แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดังขึ้น ดังขึ้น จนเหมือนนั่งอยู่ตรงเบาะหลังของรถ วินทนไม่ไหว ค่อยๆลืมตาอีกครั้ง และในกระจกมองหลัง คนซ้อนท้ายคันหนึ่งกำลังยื่นลิ้นยาวๆนั้นออกมาทางพวกเขา ลิ้นยาวจนปลายเกือบแตะกระจกหลังรถของวิน พร้อมกับเสียงเลียดัง แชะ แชะ เหมือนสัตว์ดุร้ายกำลังชิมเลือดบนขอบกระจก ทันใดนั้น พ่อเหยียบคันเร่งแรงสุด รถกระชากพ้นจากจุดนั้น จนวินหงายหลังไปติดเบาะ และเมื่อเขาหันกลับไปมองอีกครั้ง ทั้งสองคัน หายไปแล้ว หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ ไม่เสียงเครื่อง ไม่มีไฟท้าย ไม่มีเสียงหัวเราะถนนว่างเปล่า มีแต่ลมเย็นพัดสวนมาเหมือนซากวิญญาณกำลังถอนหายใจ วินตัวสั่น พ่อเองก็หน้าซีดจนริมฝีปากเกือบขาว และในที่สุด แสงไฟจากหมู่บ้านถัดไปก็ปรากฏขึ้น พ่อเหยียบรถเข้าไปจอดที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่ง ดับเครื่อง แต่ใจทั้งสองคนยังเต้นแรงเหมือนกำลังวิ่งหนีความตาย วินพูดแรก น้ำเสียงยังสั่น พ่อ เมื่อ เมื่อกี้มัน มันคืออะไร พ่อไม่ตอบ เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาเจอ มันยังตามมาถึงนี่หรือเปล่า
ภายในร้านชำเล็กๆ กลางหมู่บ้าน ไฟนีออนสีขาวกระพริบวูบวาบเป็นจังหวะ คล้ายจะหลุดดับอยู่ตลอดเวลา วินกับพ่อนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติกสีซีดที่หน้าร้าน พ่อยังหอบขิดเสียงฟืดฟาด ส่วนวินยังควบคุมมือไม่ให้สั่นแทบไม่ได้ ป้าสมพร เจ้าของร้านวัยหกสิบกว่า เดินออกมาจากหลังร้านพร้อมขวดน้ำเปล่ากับผ้าขนหนู อ่ะ ลุงชัย ทำหน้าเป็นเห็นผีมาแน่ วินเผลอหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่ปนความกลัวมากกว่า พ่อดื่มน้ำรวดเดียวจนหมดแก้ว ก่อนจะพูดเสียงแผ่วเหมือนยังไม่อยากเชื่อ เมื่อกี้ขับมาตามทางบ้านเก่า เจอ เจออย่างที่ไม่ควรเจอ ป้าสมพรยกคิ้วขึ้น อะไรล่ะลุง หรือเจอมอไซค์สองคันวิ่งตัดหน้า พ่อส่ายหน้า ถ้าแค่ตัดหน้าก็ยังดี วินเลยเป็นคนพูดเอง ป้า คนซ้อนท้ายมันหันหลังใส่คนขับครับ หันหน้ามาทางพวกเรา ทั้งสองคันเลย ป้าสมพรชะงักไปเหมือนถูกตบกลางหน้า ดวงตาเบิกโพลง ก่อนจะรีบคว้าสร้อยพระในคอขึ้นมากำแน่น พวกเอง เจอมันเข้าแล้วจริงๆ วินหน้าเสีย มันคืออะไรครับป้า ป้าสมพรนั่งลงข้างๆ ตัวสั่นเล็กน้อยเหมือนกลับไปคิดถึงเรื่องเก่า ไอ้ศพคู่สองคนนั่น มันวนแถวนั้นมาหลายปีแล้วลูกเอ้ย พ่อกับวินหันมามองหน้ากันทันที เมื่อก่อนมีเด็กหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ชอบขับมอไซค์ออกไปตัดไม้แถวบ้านเก่า ฝีมือดี ใช้มีด ใช้เลื่อยคล่องเหมือนพวกชำนาญงาน แต่ดันมีนิสัยเสียเหมือนกันทั้งคู่ คือชอบลองของ ชอบลบหลู่ ชอบพูดจาท้าทายผีสาง ป้าสมพรเล่าเสียงแหบ วันหนึ่ง ตรงวันโกนเหมือนวันนี้แหละ ทั้งคู่เกิดเมาเหล้า แล้วแข่งกันขับมอเตอร์ไซค์ใครถึงบ้านก่อน ช่วงนั้นฝนตกหนัก สองคันซัดกันมาเต็มกำลัง เธอหยุด กลืนน้ำลาย แม้จะเล่าครั้งที่ไม่รู้เป็นร้อย แต่สีหน้าป้ายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งสองคัน ชนกันเอง ท้ายกระแทกท้าย แบบที่พวกเองเห็นนั่นแหละ วินตัวแข็ง ป้าสมพรพูดต่อ คนหนึ่งตายคาที่ คอหัก เพราะตอนชนกัน เขาหันหลังไปหยิบกระสอบที่วางไว้ท้ายรถด้วยพอดี คอเลยหมุนผิดท่า ตอนชน คอหักกลับด้าน หันหน้าไปผิดทาง วินกลืนน้ำลาย จะไม่ให้กลัวได้ยังไงในเมื่อสิ่งที่เห็นเหมือนแบบนั้นเป๊ะ ส่วนอีกคนรอด แต่ก็ตายวันรุ่งขึ้น เขาว่ากันว่าเขาเห็นเพื่อนที่คอหัก มาหา มาบอกให้ไปเป็นเพื่อนด้วย เขาเลยเกิดอาการเพ้อ สุดท้ายปีนขึ้นไปบนต้นไม้จะผูกเชือก แต่ลื่นตกลงมา คอไปติดง่ามไม้คาอยู่แบบนั้น ลิ้นจุกปากเหมือนผีสมัยก่อน วินหายใจไม่ทั่วท้อง พวกเขาเป็นผีอาฆาตหรอครับ ป้าสมพรส่ายหัว ไม่เชิงอาฆาตลูก แต่ไปไหนไม่ได้ เหมือนวิญญาณติดอยู่กับสภาพตอนตาย เพื่อนตายท่าคอหักกลับด้าน เพื่อนอีกคนก็ตายคาต้นไม้ ลิ้นยื่น ทั้งคู่เลย วนกลับมาทุกคืนโกนแบบนี้แหละ เธอพูดประโยคสุดท้ายเสียงเบา เขาชอบตามรถที่มีผู้ชายสองคน เป็นพ่อกับลูก เหมือนพวกมัน วินเผลอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว พ่อหน้าเสีย ป้าสมพรเอาผ้าขนหนูปาใส่พ่อเบาๆ ดีนะที่มันตามไม่ทัน ไม่งั้นลุงชัยเอ้ย จะโดนมันคว้าหัวเอาไปด้วย วินใจหายโครม เขารีบถาม ป้า ทำยังไงไม่ให้มันตามมาที่นี่ครับ ป้าสมพรลุกขึ้น เดินไปหยิบขันน้ำมนต์ใบเล็กจากชั้นบน ดีที่เองจอดในเขตหมู่บ้านแล้ว พวกมันเข้าไม่ได้ไกลนัก อยู่ได้แค่ถนนป่าทึบแถวนั้น พ้นโค้งวัดนี่ก็ปลอดภัย แล้วป้าก็รดน้ำมนต์ลงบนฝ่ามือของพ่อกับวิน น้ำเย็นเฉียบ แต่ความสบายใจไหลกลับเข้ามาอย่างช้าๆ พ่อถาม ป้า แล้วถ้ามีใครอีกขับผ่านตอนนี้ จะโดนเหมือนเราไหม ป้าสมพรตอบ ถ้าขับรถคนเดียวมันไม่สนหรอก แต่ถ้าขับกันสองคน แบบพ่อกับลูก ระวังให้ดี วินรู้สึกเหมือนใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ ป้าสมพรพูดช้าๆ มันจะวิ่งซ้อนกันเป็นคู่ ตามคนเป็นคู่ เพราะตอนตายก็อยู่กันเป็นคู่ เธอมองออกไปยังถนนมืดๆด้านนอก ลมพัดใบไม้กรอบเสียงดังกรอบกรอบ เหมือนบางอย่างกำลังเดินผ่านไปบนทางดิน คืนนี้น่ะ อย่าเพิ่งกลับทางเดิมนะลูก ใช้ถนนใหญ่ไปเลย ห้ามผ่านป่าทึบเด็ดขาด เข้าใจไหม ทั้งพ่อและวินพยักหน้าแรง เห็นด้วยแบบไม่มีข้อสงสัยแม้แต่นิดเดียว แต่วินยังอดถามไม่ได้ ป้า แล้วพวกมันอยากได้อะไรจากคนที่ขับผ่านมา ป้าสมพรยิ้มจางๆ เหมือนกำลังจะบอกความลับที่ไม่ควรพูด มันไม่ได้อยากทำร้าย แต่จะชวนไปด้วย ให้ไปอยู่เป็นเพื่อน วินขนลุกซู่ พ่อจับแขนลูกแน่นขึ้นกว่าเดิมอีก ป้าพูดต่อ เพราะตอนพวกมันตาย มีคนเห็นว่า ขณะที่มอเตอร์ไซค์ชนกันนั้น คนซ้อนท้ายคนแรก ตะโกนว่า รอกูด้วย ก่อนคอหัก ก็เลยอยากได้เพื่อนไปด้วยไงลูก โดยเฉพาะคู่พ่อกับลูก มันชอบมากเป็นพิเศษ วินถึงกับลืมไม่ลง เพราะภาพสุดท้ายก่อนที่รถจะเร่งหนีออกมา คือดวงตาแดงก่ำที่มองเขาไม่วานตา และลิ้นสีเลือดที่ยื่นออกมาจะเลียกระจกหลังรถแทบได้ สุดท้าย พ่อกับลินนั่งพักจนตั้งสติได้ แล้วตัดสินใจกลับด้านโดยใช้เส้นทางใหญ่ตามที่ป้าบอก ไม่กลับไปใกล้ถนนป่าทึบอีกแม้แต่เมตรเดียว เมื่อขับผ่านหน้าวัด เสียงระฆังยามค่ำดังก้องก้อง สายลมเย็นพัดเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเดินสวน แต่ครั้งนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีลิ้นสีแดง ไม่มีเสียงหัวเราะแห้งๆ มีเพียงความว่างเปล่า กับลมหายใจสองครู่ที่โล่งอก เหมือนได้รอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ในหัวของวิน ดวงตาแดงคู่นั้นยังไม่หายไปไหน และทุกครั้งที่เขาหลับตา เขายังเห็นภาพคนซ้อนท้าย นั่งหันหลังใส่คนขับ แต่หันหน้าจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา เหมือนมันยังไม่ลืมเขา เหมือนยังรอ ให้เขาผ่านเส้นทางนั้นอีกสักครั้ง